สวัสดีค่ะ ปรับภาพให้นะคะ สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ สวัสดีพี่ท่านเจ้าของรถนะคะ วันนี้แม่ค้าอยู่กับ Ford T หก นะคะ วันนี้มาทำการเปลี่ยนจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ก็วันนี้ นางแบบของเรานะคะ Px6 นะคะ สวยสั่งได้นะคะ อยากไปไหนสั่งกับผมได้เลยนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เปิดปิดตามสวิตช์กุญแจเท่านั้นนะคะ สามารถเล่นได้จนถึง สาม หน้าจอนะคะ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะคะ ซี พี ยู นะคะ เป็น สี่บวกสอง ที่ หก คอนะคะ ไม่มั่นใจชัดหรือเปล่านะคะ เห็น เห็นไหม นะคะ มันแสงสะท้อนนะคะ เอา เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ นำทางไปโรบินสันศรีราชา
ได้เลย โรบินสันดีพาร์ทเมนต์สโตร์ศรีราชา
นะคะ สวยสั่งได้นะคะ ขอเปิดไฟหรี่ให้จอมันดิบลงนิดนึง
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลขสาม
นะคะ เห็นไหมคะ อยากไปไหนสั่งเราได้นะคะ ไว้ใจไม่ผิดเส้นทางแน่นอนนะคะ Px6 นะคะ หนึ่งหน้าจอเล่นไปแล้วนะคะ จะเล่นแบบสองหน้าจอแบบนี้ก็ได้ค่ะ ท่านจะดูหนังฟังเพลงซ้อนกับนะคะ จี พี เอส นำทางก็ได้ อยากดูช่องไหนแตะไปหนึ่งครั้งค่ะ กด play ค่ะ
ใช่มิวเนส เหมือนเดิมครับ
นะคะ
เรายังคงเป็นส่วนหนึ่งที่
back ออกค่ะ เพื่อเปลี่ยนช่องนะคะ back ออกค่ะนะคะ เลื่อนขึ้นแถบหายนะคะ เลื่อนลงแถบหมวดหมู่มานะคะ สำหรับพี่ท่านเจ้าของรถนะคะ อยากดูช่องไหนแตะไปเลยค่ะ
ผลงานถูกใจหัวหน้าทีมทั้งสี่มาลุ้นกัน
อ่านะคะ back ออกค่ะ ในโหมดของทีวีค่ะ แม่บ้านเด็กๆนะคะ นี่เลยซีรีส์หนังการ์ตูนหนังไทยหนังเทศหนังเกาหลีก็ว่ากันไปนะคะอ่า อยากดูอันไหนถ้าเป็นซีรีส์เลื่อนขึ้นนะคะ แล้วกด play ค่ะ นะคะ ประมาณนี้อยากดูตอนไหนก็เปิดไปนะคะ มีหลายเรื่องให้เลือกสรรนะคะ เลื่อนลงแถบกลับมา สีแดงๆคืออะไร สีแดงๆคือหนังค่ะ หนังไทย หนังเทศ หนัง Netflix หนังเกรดบี หนังชนโรง หนังเก่าเล่าใหม่ <laughs> มีทั้งชัดทั้ง เอ่อ เอช ดี มีทั้ง ธรรมดาหนังเก่าๆ แบบว่าสลึมสลืออะไรแบบนี้ก็มีนะคะ อ่ะ สมาชิกปกติภาคไทยเท่านั้นกด play ค่ะ กด play เสร็จแล้วเวลาขึ้นหนังมาแน่นอนนะคะ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวจะติด หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ อันนี้คือแอปดูหนังนะคะ พี่ท่านเจ้าของรถ สองหน้าจอซ้อนไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะ พี่ๆอยากได้มากกว่าสองหน้าจอล่ะ ทำได้ไหม ได้ค่ะ ลากลง อ่ะ เรามาเปิด ในส่วนของเพลงก่อนดีกว่านะคะ อ่ะ
มันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้
YouTube นะคะ YouTube ไม่มีโฆษณา
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
นะคะ คมกริบนะคะ สามารถเลือกรายละเอียดของภาพได้ตรงนี้นะคะ เลือกได้จนถึง หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ อยู่ที่เน็ตเรา
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ
อ่า
ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับร้าย
กดโฮมค่ะ จอที่หนึ่งไปแล้วนะคะ
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคย
จอที่สองนะคะ
ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้น
จอที่สามนะคะ เห็นไหมคะสามารถเล่นได้จนถึงสามหน้าจอ
เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง
หรืออยากจะเหลือแค่สองหน้าจอ ก็ได้เหมือนกันค่ะ อยากจะปิดจอได้ไหมคะ ได้ค่ะ เปิดจอค่ะ ใส่เกียร์ถอยค่ะ ว่างค่ะ ปิดจอ ใส่เกียร์ถอย
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป
คืนจอค่ะ
เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับ
นะคะ กดโฮมนะคะ ให้ไปเล่นพื้นหลังก็ได้นะคะ ไม่ดูภาพสไลด์หน้าจอลงมานะคะ เห็นไหมคะ สไลด์ลงมาแล้วเป็นแถบเทาๆเราลากขึ้นไปนะคะ มันจะมีบอกว่าเรากำลังทำอะไรไว้อยู่ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อี คิว Band นะคะ เดี๋ยวพาไปปรับ อี คิว นะคะ เปิดสักอย่าง
คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอน
กดรูปรถนะคะ ดี เอส พี เจ้าตัวนี้เป็นระบบ ดี เอสพีนะคะ
ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้ง เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา
ลำโพงเดิมๆนะคะ หรือเราจะปรับตั้งเองนะคะ เราก็มาเลือกเอง
ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับร้ายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่ อะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คน
ลากลง นะคะ เสียงจะหยุดสัญลักษณ์จะขึ้น ลากลงมาค่ะ แล้วกด play เราไม่ดูภาพ เราดูแต่เสียง
คนมันคอแห้ง
และเราอยากเข้านำทางเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เช็ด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  โยกไป
เรียบร้อยนะคะสำหรับจอ Android ขนาด เก้า นิ้ว Px6 กับ T หก ของเรานะคะ Ford T หก ของเราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้ผ่าน Assistant นะคะ Sygic นะคะ ตัวนำทางแบบออฟไลน์ที่สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้นะคะ บ่งบอกรถติดด้วยอันนี้นะคะ เราก็มีให้นะคะ เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แง่ นำทางเป็นภาษาไทยนะคะ บอกรถติดด้วยนะคะ ตรงแหลมฉบังสีแดงๆนี่คือรถติดนะคะ สามารถซูมดูแผนที่แบบนี้ได้ แล้วก็กลับไปอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมได้เรียบร้อยนะคะสำหรับ Px6 กับ Ford T six ของเรานะคะ แม่ค้าไปแล้วขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ได้ยังคะ มา